อัปเดตความคืบหน้าคดีนานาไรบีนา ตำรวจเรียกพบ ยี่สิบสาม มกราคมนี้ ทนายพร้อมยืนยัน นานาเว เตรียมเข้าพบ CIB เรียกได้ว่าไม่จบง่ายๆค่ะสำหรับคดีความของนานาไรบีนาที่หลายคนกำลังจับตา หลังก่อนหน้านี้ค่ะได้มีข่าวมาว่านานาได้เตรียมชดใช้หนี้ให้กับดีเจดาด้าด้วยการผ่อนชำระเป็นงวดๆจากยอดหนี้ราวประมาณ สาม ล้านบาท ภายในระยะเวลา สาม ปี ซึ่งล่าสุดค่ะก็ได้มีกลุ่มผู้เสียหายในคดีของนานาค่ะ ซึ่งให้ข้อมูลตรงกันว่า จนถึงขณะนี้ยังไม่ได้รับการติดต่อจากทนายของฝั่งนานาแต่อย่างใดค่ะทั้งนี้ก่อนหน้านี้นานาได้เคยแจ้งไปยังผู้เสียหายว่าจะให้ทนายเข้ามาเจรจาไกล่เกลี่ยและทำสัญญาชำระหนี้สินอย่างเป็นทางการ แต่ในเมื่อการดำเนินคดีได้เข้าสู่กระบวนการฟ้องร้องจริง กลับไม่มีการติดต่อหรือประสานงานกลับมาอีก ทำให้กลุ่มผู้เสียหายตัดสินใจเดินหน้าตามกระบวนการยุติธรรม โดยหลายคนรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม เนื่องจากไม่เคยมีใครที่ติดต่อมาเพื่อชำระหนี้แม้แต่ครั้งเดียว ซึ่งในขณะเดียวกันค่ะ ก็ยังมีข้อมูลเปิดเผยมาอีกว่าสำหรับบางรายที่ไม่ได้เข้ามาแจ้งความนั้น เป็นเพราะมีความตั้งใจจะดูแลและรอดูการชำระหนี้สินก่อน แต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนใดๆเกิดขึ้นนอกจากนี้กลุ่มผู้เสียหายยังได้รับทราบข้อมูลอีกว่า ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี้ที่จะถึง นานาไรบีนาพร้อมด้วยสามีเวไทเทเนียมพร้อมพรรคพวก มีกำหนดการเดินทางไปพบเจ้าหน้าที่ตำรวจ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง หรือ CIB ทั้งนี้ทางด้านทนายความสายหยุดซึ่งเป็นทนายความที่ดูแลคดีของนานาและเวไทเทเนียม โดยทนายได้เปิดเผยว่า ความจริงแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เรียกเข้าพบตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมา แต่เนื่องจากเวไทเทเนียมติดภารกิจพาลูกไปแข่งบาสเกตบอล และเดินทางกลับในวันศุกร์จึงได้แจ้งขอเข้าพบเจ้าหน้าที่ตำรวจในวันดังกล่าว อย่างไรก็ตามทางด้านทนายสายหยุดยืนยันว่า นานาและเวไทเทเนียมจะเดินทางเข้าพบเจ้าหน้าที่ตำรวจ CIB จริง ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี้ ส่วนเวลาที่แน่นอนยังไม่มีกำหนดการอย่างเป็นทางการ เรียกได้ว่าต้องคอยติดตามกันต่อไปค่ะ ว่าการเข้าพบเจ้าหน้าที่ตำรวจในครั้งนี้จะมีความคืบหน้าไปในทิศทางใด และจะมีการเจรจาต่อรอง หรือจะมีแนวทางการแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับผู้เสียหายเพิ่มเติมหรือไม่ ทีมข่าวบันเทิงจะติดตามและรายงานให้ทราบอย่างใกล้ชิด และขอส่งกำลังใจให้กับผู้เสียหายทุกรายที่ได้รับผลกระทบจากหนี้สินของนานาในครั้งนี้ค่ะ